อื้อหือ อร่อยขนาดนี้ครับ
อ้ายเอ้ยอ้ายเป็นผู้บ่าว
ครับผมบ่าวโอ
อินดี้ครับ
สวัสดีครับผมบ่าวกันอินดี้ครับมากับถ้วยฮะถ้วยวันนี้ถ้วย
มื้อนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นอีก EP หนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่าพร้อมบรรยายสรรพคุณสมุนไพรไปพร้อมกินไปครับพ่อแม่พี่น้องเป็นการใช้วิถีเอาชีวิตรอดบนป่าบนเขาเวลาผมขึ้นไปหาสมุนไพรผม FC ถามว่านอกจากจับปลาจับปูปิ้งกินแล้วยังมีอย่างที่กินได้อีกบ่ครับพ่อแม่พี่น้องอุ้ยยังมีอีกสารพัดมากมายเลยที่ผมกินได้ที่หลักๆเลยที่ผมกินคือกล้วยครับผมพ่อแม่พี่น้องเการังจากตัดเการังมาต้มครับพ่อแม่พี่น้อง เจ้าหลังเดี๋ยวเฮ็ด EP ต่อไปให้เบิ่งด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อแต่วันนี้เราจะมาดูก่อนว่าผมกินกล้วยอะไรเป็นกล้วยป่าทำไมถึงไม่ฝาดทำไมถึงกินได้กินอย่างอร่อยอร่อยครับพ่อแม่พี่น้องเพียงแต่ใช้พริกเกลือกับน้ำปลาแล้วก็ชูรสไปแค่นั้นเองครับพ่อแม่พี่น้องก็กินได้เรากินยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับพ่อแม่พี่น้องไปเลยครับ
อร่อยขนาดนี้ครับ
อืม อืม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  อืม อืม อืม
อือหือ อร่อยมาก อือหือ ยอด อร่อยมากเลย อือหือ
สำหรับวันนี้ก็เป็นชีวิต จริงๆของผมครับพ่อแม่พี่น้อง เป็นชีวิตจริงๆนะเป็นชีวิตจริงๆบนเขาครับพ่อแม่พี่น้องย่ำผมไปหาพุ่นหาพี่ครับพ่อแม่พี่น้องย่ำมดเขามดหยังผมก็สิใส่กล้วยแหละกิน กล้วยถ้าต้องเลือกให้เป็นอย่าเลือกลูกฝาดนะครับพ่อแม่พี่น้อง กล้วยป่าครับ
กล้วยป่าครับ นี่กล้วยป่านะครับ นี่ต้นเล็กๆครับ เครือจะยาวนะ เครือเขาจะยาวนะผิดปกติ
รสชาติก็ อะไรครับพ่อแม่พี่น้องสามารถรอดตายได้บนป่าบนเขา
ประทังชีวิตได้เนาะ
ประทังชีวิตได้
อยู่ในป่านะครับ
กล้วยป่านะครับพ่อแม่พี่น้อง ผลสุกของมัน รักษา อาการคนที่เป็นโรคริดสีดวงทวารหนักนะครับพ่อแม่พี่น้องริดสีดวงทวารนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ลูกกล้วยป่านะผลสุกนะครับเฉพาะผลสุกนะ ถ้าผลดิบล่ะ ผลดิบ แก้อาการท้องเสียหรือแก้ไอครับวิธีกินกับแก้ไอด้วยการเอาไปจิ้มพริกเกลือแบบนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องพริกเกลือแบบนี้เลยนะครับ เอาไปจิ้มกินแก้ไอได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วยางมันล่ะครับพ่อแม่พี่น้องมันจะมียางเด้อ ยางมัน สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะฟังให้ดีๆเลยครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะ เวลากินยางมันเข้าไปหรือเอาช้อนเนี่ยไปตรงเอายางมันครับพ่อแม่พี่น้องกลืน มันจะช่วยให้ไปสมานแผล ได้อย่างดีครับพ่อแม่พี่น้องห้ามเลือดกับสมานแผลครับพ่อแม่พี่น้อง หัวปลี ห้ามหัวปลี ลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้อย่างดีสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับพ่อแม่พี่น้องคนที่น้ำตาลในเส้นเลือดมาก มันจะช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือดได้อย่างดีสำหรับหัวปลีทีนี้เรามาดูลำต้นกันครับลำต้นของมัน สามารถรักษาโรคไตได้ครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่เป็นโรคไตนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ ผลดิบ แก้ท้องอืดท้องเสียผลสุกแก้ริดสีดวงทวารครับพ่อแม่พี่น้องหัวปลี ลดน้ำตาลในเส้นเลือด จำให้ดีๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องยางของมันสมานแผล สำหรับคนที่เป็นแผลในกระเพาะครับพ่อแม่พี่น้องรักษาได้อย่างดีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มันเป็น ประสบการณ์ เป็นประสบการณ์จริงครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับ คนที่เป็นโรคกระเพาะเป็นปี2 ปี รักษาบ่หายครับพ่อแม่พี่น้อง บางคนเป็นฮอด10 กว่าปีเลยนะสำหรับโรคกระเพาะนะแต่ ไปกินยาบ่หาย แต่มากินยางกล้วยกลับหายมันก็แปลกดีคือกันครับพ่อแม่พี่น้องที่นี่ หมอเข้าไปพิสูจน์ว่า คนที่เป็น ตอนนั้นมันเป็นโรค ไอ้อย่างมูลสวัสดิ์ครับพ่อแม่พี่น้องมูลสวัสดิ์ทีนี้เวลามันชนกันเนี่ยมันจะเกิดอาการแบบ ร่างคนเขาเสียว่าครับมันชนกันกับสิตายครับพ่อแม่พี่น้อง แต่ ไปหาพระ พระให้ไปเอายางกล้วยมาทาครับพ่อแม่พี่น้องเอ้าแล้วมันหายได้ยังไง มันหายก็ย้อนว่ายางมันได้ไปเคลือบเอาไปให้หมอเบิงหมอบอกว่ายางของมันได้ไปเคลือบแผลครับพ่อแม่พี่น้องรักษาแผลสมานแผลทำให้แผลแห้งครับพ่อแม่พี่น้อง หมอเขาก็บอกว่าอ้าวหมอก็เลยบอกว่าก็สมุนไพรชนิดเนี้ย ยางกล้วยป่ามันเคลือบแผลอยู่แล้วเพิ่นว่าห้ามเลือดอยู่แล้วมันกระถือของเขาครับพ่อแม่พี่น้องอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะครับตัวนี้เรื่องจริงเลยครับพ่อแม่พี่น้อง ผลดิบ แก้ท้องเสียท้องเฟ้อท้องอืด ผลสุก ริดสีดวงทวารครับพ่อแม่พี่น้องหัวปี ลดน้ำตาลในเส้นเลือด ลำต้นรักษาโรคไตครับพ่อแม่พี่น้อง วิธีกินแต่ละอย่างผมเสียบอกให้เข้าใจด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับหัวมัน ลูกมัน แก้ไอให้ฝานเป็นชิ้นเล็กหรือบีเป็น ชิ้นแบบนี้เลยสำหรับลูกอ่อนมันนะเอาไปจิ้มพริกเกลือ แก้อาการเจ็บคอ แก้ไอครับพ่อแม่พี่น้องเข้าเดียวหายครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สำหรับยางของมัน วิธีกินให้เอาส่วนไปตรงเอายางมันครับพ่อแม่พี่น้อง ให้เอาส่วนตรง ไปห้ามเลือดไปทาตรงที่เลือดไหล แล้วก็กินสำหรับคนที่เป็นโรคกระเพาะ เป็นแผลในกระเพาะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับ หัวปี กินดิบ หรือกินสุกก็ได้ครับพ่อแม่พี่น้องไปต้มกินหรือฝานกินดิบเลยก็ได้จิ้มกับพริกเกลือคือกัน รักษาลดน้ำตาลในเส้นเลือดครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับต้นของมันครับพ่อแม่พี่น้องแต่สูตรตำรับของมันนี่คือทั้งต้นทั้งดอกทั้งลูกทั้งหยังเมิดเลยทั้งลงทั้งรากมาต้มรักษาอาการโรคไตเข้าใจตามนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ว่า ได้มากินกล้วยดิบโซ่ครับพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้กินไปด้วย แล้วก็แนะนำวิธีเอาชีวิตรอดประสบการณ์จริงๆของผมที่ใช้เวลา 20 กว่าปีอยู่บนเขามากครับพ่อแม่พี่น้องก็เป็นประสบการณ์จริงด้วยครับอันนี้มาทำเรื่องราวจริงๆให้ดูนะครับพ่อแม่พี่น้องพร้อมบรรยายสรรพคุณของมันให้ฟังสำหรับวันนี้กับผม บ่าวโอ๋ อินดี้ครับพ่อแม่พี่น้อง
ผมบ่าวกันอินดี้ครับพ่อแม่พี่น้อง
ขอลาไปก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปมีความสุขความเจริญทุนหนารักบ่าวโอ๋สนับสนุนบ่าวกันกับบ่าวโอ๋อย่ากดข้ามโฆษณาในคลิปครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ